สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะ พิสูจน์นะโดยดูรูปภาพอย่างเดียวนะ หรือพิสูจน์พร้อมคำอธิบายนะ ก็มาดูปัญหากันก่อน นะ มีรูปนะทรงเลขาคณิตนะ สามเหลี่ยมสีฟ้านะสามเหลี่ยมสีแดง นะอันนี้ก็สีเหลืองนะ อันนี้ก็นะสีเขียวนะรูปทรงเลขาคณิตนะ จะเรียกว่าสี่เหลี่ยมนะต่อกันก็ได้นะอันนี้ก็สี่เหลี่ยมต่อกัน นะมีรูปทรงนะเลขาคณิตนะหรือพื้นที่อยู่สี่ชิ้นเนี่ย มาวางในสามเหลี่ยมรูปนี้นะ O ศูนย์ ศูนย์ A นะพิกัด สิบสาม ศูนย์ B พิกัดนะ สิบสาม ห้า นะสเกลเดียวกันนะ นะสี่ชิ้นเนี้ยนะวางลงมาในนี้ นะทำได้หรือทำไม่ได้ นะก็มาดูกัน นักเรียนคนที่หนึ่งเนาะ วางได้ใช่ไหมวางไปแล้วสีแดงนะ สีฟ้าสีเหลืองสีเขียว นะ แต่นักเรียนคนที่หนึ่งเนี่ยเขาวางแล้วได้พื้นที่นะ เขาคิดว่าวางได้พอดีนะบอกได้พื้นที่เป็น สามสิบสองจุดห้า ตารางหน่วย นะ นักเรียนคนที่สองเนี่ยไปวางอีกแบบหนึ่งวางละสีฟ้าสีแดง สีเหลืองสีเขียว โหว่ไปหนึ่งช่อง อันนี้เขาบอกว่าวางไม่ได้ได้แค่ สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางหน่วย สองคนนี้เขาวางรูปทรงเลขาคณิตทั้งสี่รูปนี้ นะวางได้จริงๆไหมนะหรือว่ามัน วางแล้วมันต้องโหว่หนึ่งช่อง นะ อ่ะตอนนี้คำว่า proof without word นะ สักหนึ่งนาทีนะลองตัดสินใจว่า ถูกทั้งคู่ผิดทั้งคู่ หรือถูกหนึ่งคนคนไหนทำได้ถูก นะ ก็มองเป็นปัญหาคณิตศาสตร์แล้วนะ จริงก็จงพิสูจน์ ไม่จริงก็ยกตัวอย่างนะหรือให้เหตุผลคณิตศาสตร์ว่า ทำไม่ได้นะ อ่ะหยุด YouTube แล้วลองคิดเองดูก่อนนะเอาสักหนึ่งนาทีนะ หรือ stop ไปเลยก็ได้นะไปทำนอกเวลาเดี๋ยวค่อยมาเปิดดูเฉลยหน้าสามกัน อ่ะสมมุติว่านะ ทำได้แล้วมาเปรียบเทียบเฉลยกันนะมาดูว่า ทำได้หรือทำไม่ได้นะ ทำได้ด้วยเหตุผลอะไร ทำไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไร นะนักเรียนคนที่หนึ่งนะดูคล้ายๆปิดล้อมเต็มพื้นที่เลยนะ นักเรียนคนที่สองบอกทำไม่ได้โหว่ไปช่องหนึ่งอ่ะมาดูเหตุผลคณิตศาสตร์กัน อันนี้ข้างบนนี้ก็เรียกว่ารูปที่หนึ่งก็แล้วกันนะอ่ะมาดูเหตุผลรูปที่หนึ่ง พื้นที่เนี่ยสามเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูงสองหน่วย นะ หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงก็ห้าตารางหน่วย สีแดงเนี่ย ฐานแปดสูงสาม สิบสองตารางหน่วยนะสีเหลืองก็นับช่องกันเลยนะ เจ็ดตารางหน่วยนะสีเขียวก็แปดตารางหน่วย ก็แปลว่านะพื้นที่ของเนี่ย สี่ชิ้นเนี่ยรวมกัน มันได้แค่สามสิบสอง นะ แต่ถ้าสามเหลี่ยม จุดสามเหลี่ยม O A B พื้นที่มันเป็น สามสิบสองจุดห้า นะหนึ่ง สองคูณฐานคูณสูง แปลว่า นะไม่เท่ากันแล้วล่ะนะ เห็นด้วยตานะเหมือนกับมันเท่ากันปิดล้อมได้พอดี นะแต่ดูตัวเลขเห็นชัดเจนนะ สีแดงสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวนะ ไปวางแล้วนะ ได้ไม่เต็มพื้นที่สามเหลี่ยม โอ เอ บี หรอกนะ ทำไม ไม่เท่ากัน นะ ดูด้วยตาลวงตาว่ามันปิดล้อมได้พอดีใช่ไหมแต่ดูจากตัวเลข ทำไมไม่เท่ากัน นะเหตุผลก็คือนะดู slope ของเส้น โอ ดี นะ slope โอ ดี ก็สามลบศูนย์ แปดลบศูนย์ สามส่วนแปดนะ มันไม่เท่ากับสองส่วนห้านะซึ่งเป็น slope ของเส้น ดี บี เห็นไหม ห้าลบสามหารด้วยสิบสามลบแปด นะก็แปลว่าเส้นเนี้ยกับเส้นเนี้ยมันอยู่คนละแนวกันนะ O ดี บี ไม่อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน นะ พื้นที่ที่หายไปหรือพื้นที่ที่เกินมาอยู่ตรงไหน นะ วาดรูปชัดๆขยายโตๆก็จะเห็นชัดเจนนะ พื้นที่ที่หายไปหรือพื้นที่ที่เกินมานะแหว่งไปนะคือ นะ ไปวาดรูปโดย GeoGebra ก็ได้แล้วขยายตัวโตจะเห็นช่องโหว่ตรงนี้เห็นไหม พื้นที่สามเหลี่ยม โอ เอ บี จริงนั่นน่ะ สามสิบสองจุดห้า ตารางหน่วยนะแต่สีแดง สีฟ้าสีเหลืองสีเขียวพื้นที่รวมกันมันได้แค่ นะ สามสิบสอง อันนี้ก็นะแปลว่า ลวงตาว่าปิดล้อมได้พอดีเต็มพื้นที่สามเหลี่ยมไม่จริงแล้วนะ เห็นไหมขยายตัวโตแล้วจะเห็นมันหายไปนิดหนึ่ง นะ ต่อไปนะรูปที่สอง เขาบอกว่านะ ปิดล้อมได้รูปทรงสามเหลี่ยมแล้วพอนับพื้นที่นะ กลายเป็นสามสิบสามนะ นับห้าสีฟ้าห้าสีเหลืองเจ็ดสีแดงสิบสอง สีเขียวแปดแถมอีกหนึ่งอันนี้นะ ก็บอก ได้สามสิบสองตารางหน่วย มันก็ล้นพื้นที่สามเหลี่ยมตัวจริงแต่เพราะว่าสามเหลี่ยมตัวจริง โอ เอ บี นั่นน่ะ มันแค่ สามสิบสองจุดห้า นะ อันนี้ก็ภาพลวงตาเห็นไหมภาพลวงตาว่า นะ ปิดล้อมไม่ได้แล้วยังแถมพื้นที่รวมกันเกิน สามสิบสองจุดห้า อีก นะคำถามเหมือนรูปที่หนึ่งอ่ะทำไมไม่เท่ากัน เหตุผลนะ โอ ดี ความชันนะเมื่อกี้หาไปแล้วไงสองส่วนห้าใช่ไหม ความชันเส้นนี้นะ ดี บี สามส่วนแปด นะเห็นอย่างเงี้ยนะลวงตาว่าอยู่บนแนวเดียวกันจริงๆไม่ใช่อ่ะนะ ความชันตรงนี้นะ สันของเส้นสีฟ้ากับสันของเส้นสีแดงเนี่ยนะ ความชันมันไม่เท่ากันก็แปลว่า โอ ดี บี ไม่ได้อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะ พอไม่ได้อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะพื้นที่ที่หายไปหรือพื้นที่ที่เกินมาอยู่ตรงไหนนะ ไปวาดรูปด้วย GeoGebra เลยนะแล้วก็ขยายโตๆก็จะเห็นชัดเจนเห็นไหม จุดห้าเนี่ยคือมันล้ำเส้นออกมานิดหนึ่ง นะ เพราะด้วยเหตุผลคณิตศาสตร์นะ อ้างได้เลยว่านะ รูปทรงเลขาคณิตสามเหลี่ยมสีฟ้าสามเหลี่ยม สีแดงพื้นที่สีเหลืองพื้นที่สีเขียวด้วยนะสี่ชิ้นเนี่ย มันไม่มีทางปิดล้อม สามเหลี่ยม โอ เอ บี ได้นะด้วยเหตุผลที่ชัดเจนคือ สี่ชิ้นรวมกันได้สิบสามได้สามสิบสองตารางหน่วย แต่ โอ เอ บี มัน สามสิบสองจุดห้า ตารางหน่วย นะ เพราะฉะนั้นก็นะสรุปได้ว่านะรูปที่หนึ่งกับรูปที่สอง ปิดล้อม สามเหลี่ยม โอ เอ บี ไม่ได้ นะ นะสนใจปัญหาคณิตศาสตร์ทำนองนี้ก็นะ ติดตามกันต่อไปนะ Proof without word ดูรูปอย่างเดียวแล้วก็ทำความเข้าใจกันเอาเอง หรือจะฟังคำอธิบายเพิ่มเติมนะ Proof with คำอธิบาย นะ คลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ